สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตร Channel วันนี้ก็เป็นสกู๊ปของภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Stand by Me Doraemon ภาค 2 เรื่องราวต่อจากภาคที่แล้ว หลังจากที่ทำให้ผู้ชมต่อมน้ำตาแตกมาแล้ว Stand by Me Doraemon ได้กลับมาอีกครั้ง และเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ฉายรอบพิเศษวันที่ 1-5 เมษายน ส่วนรอบปกติในวันที่ 6 เมษายนนี้ และมีพากย์ไทย 2 ตัวอย่างจากทาง M Picture มาเรียกน้ำย่อยกัน ทั้งนี้ธีมหลักของเรื่องได้นำเรื่องราวจากต้นฉบับที่ชื่อว่าความทรงจำของคุณย่านำมาเป็นตอนพิเศษ special มาแล้ว เป็นตอนที่เรียกน้ำตาได้ตลอดกาลของโดราเอมอน การกลับมาของจักรวาล Stand by Me Doraemon เพื่อนกันตลอดไปภาค 2 ได้หยิบยกตอนจากมังงะ และต่อเป็นเรื่องราวเดียวกัน ความพิเศษของภาคนี้ได้มี Original Story ที่เป็นเรื่องราวโดยเฉพาะของ Stand by Me Doraemon ที่ไม่มีเนื้อหาต้นฉบับมาก่อนต่างจากภาคแรก ที่ผู้ชมอาจจะเดาเนื้อเรื่องได้ แต่ในภาคนี้คนที่เคยดูการ์ตูนต้นฉบับมาก่อน กับผู้ชมใหม่จะได้ดื่มด่ำกับเนื้อเรื่องไปพร้อมกันครับ ในภาคที่แล้วได้เน้นพัฒนาการของโนบิตะตัวละครเอกของเรื่อง กับความสัมพันธ์ความรักของเขากับชิซุกะ ผู้ที่จะมาเป็นเจ้าสาวของเขาในอนาคต ตั้งแต่ชีวิตในวัยเด็กการได้มั่นหมายกัน กับสาเหตุที่เธอเลือกโนบิตะ และมิตรภาพของโดราเอมอนกับโนบิตะ เมื่ออยู่ด้วยกันมิตรภาพของพวกเขาก็แน่นแฟ้นขึ้น และการกลับมาของภาคต่อนนี้ได้เล่าต่อจากเหตุการณ์ภาคแรกแทบจะทันทีครับ ในภาคแรกมีการนำเสนอเรื่องคืนก่อนแต่งงานของโนบิตะ เมื่อโนบิตะหนีออกจากงานแต่งงาน ก่อนพิธีจะเริ่มขึ้น ท่ามกลางความประหลาดใจของเพื่อนๆใจแอนซูนิโอคุณพ่อคุณแม่ แต่ชิซึกะมั่นใจว่าโนบิตะจะต้องกลับมา ส่วนทางด้านโนบิตะในปัจจุบัน ได้พบตุ๊กตาหมีตัวเก่าของคุณย่าให้มาทำให้โนบิตะคิดถึงคุณย่า และขอร้องให้โดราเอมอนพาไปหาคุณย่าในอดีต เมื่อโนบิตะได้พบกับคุณย่า คุณย่าจึงบอกความปรารถนาว่าอยากเห็นเจ้าสาวของโนบิตะ จึงเป็นภารกิจเพื่อให้คุณย่าเห็นงานแต่งงานของเขา แต่เมื่อไปอย่างโลกอนาคต พบว่าตัวเขาในตอนโตเนี่ยหายไป และก็ได้มาพบในยุคปัจจุบัน ดูเหมือนว่าโนบิตะวัยผู้ใหญ่จะไม่มั่นใจว่าตัวเขาจะทำให้ชิซึกะมีความสุขได้หรือไม่ และต้องการความทรงจำบางอย่างเพื่อรวบรวมความกล้าในพิธีแต่งงาน รวมไปถึงความอยากรู้ของโนบิตะว่าเหตุใดเขาถึงได้ชื่อโนบิตะมาจากคุณพ่อคุณแม่ในวันที่เขาเกิด ก็ต้องบอกเลยว่าการกลับมาของภาคต่อครั้งนี้ เป็นแอนิเมชันที่อบอุ่นหัวใจ โดยเน้นธีมหลักไปที่ครอบครัวบุปการี รวมถึงคนที่เรารัก แม้ภาคที่แล้วชิซึกะจะบอกเหตุผลว่า การที่เธอเลือกโนบิตะเพราะโนบิตะอยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องมีเธอคอยดูแลอยู่เคียงข้าง เธอจึงตกลงแต่งงานกับโนบิตะ แต่ครั้งนี้เราจะได้เห็นเหตุผลของชิซึกะที่แท้จริง ที่เธอเลือกโนบิตะมาเป็นคู่ชีวิตครับคำถามที่เกิดขึ้นในใจของโนบิตะในตัวอย่างที่บอกว่า คุณย่าครับ ผมจะทำอะไรให้คนมีความสุขได้ไหมครับ ปริศนาของคำพูดในตัวอย่าง พบคำตอบนี้ได้ใน Stand by Me Doraemon 2 วันที่ 6 เมษายน ในโรงภาพยนตร์กันครับสำหรับรีวิวเสียงไทย หลังจากที่ผมได้ดูรอบสื่อ หลายท่านอาจจะถามถึงเสียงไทยว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องบอกเลยครับว่า พากย์ไทยเนี่ยดีกว่าที่คิดไว้ สำหรับตัวละครหลักนั้น การันตีคุณภาพด้วยเสียงที่คุ้นเคยกับทีมงานช่อง9การ์ตูน ไม่ว่าจะเป็นนานิดนาติ๋มนาตุ๊กนาพึ่งนาต่อยเซมเบ้นาหน่อย และอื่นๆที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อ ส่วนเสียงของคุณโตศักดิ์สิทธิ์ที่ให้เสียงโนบิตะผู้ใหญ่นั้นบอกเลยเลยครับว่าใกล้เคียงกับเวอร์ชันญี่ปุ่นและพากย์ได้ดีมากครับ ก็ลองไปเปิดเสียงญี่ปุ่นเปรียบเทียบได้เลยครับ ซึ่งคุณโตเนี่ยทำได้ดีมาก ส่วนชิซุกะตอนโตที่เป็นเสียงคุณไบรท์ที่ผู้ชมส่วนมากสงสัยว่าในโรงภาพยนตร์จะเหมือนตัวอย่างหรือไม่ บอกเลยครับว่ามีการ cast เสียงใหม่เสียงไม่ลอยเหมือนในตัวอย่างแล้ว ซึ่งคุณไปเนี่ยพากย์ได้ดีกว่าที่ผมคิดมาก ต้องบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยการเอาเซเลบดารามาพากย์เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ และผู้บรรยายเสียงหล่อก็หนีไม่พ้น เสียงคุณเออภินันท์ผู้พากย์เรนโงคุในเรื่องดาบพิฆาตอสูร The Movie นั่นเองครับ ในแง่ของเนื้อเรื่องที่เอาต้นฉบับมังงะมาต่อกัน เล่าเรื่องได้ลื่นไหลไม่มีสะดุดและลงตัวมาก เนื้อเรื่อง Original Story ที่ตีความใหม่ในจักรวาล Stand By Me ทั้งสนุกแปลกใหม่สมเหตุสมผลไม่มี plot hole เลย ก็ต้องขอชมแบบไม่อวยนะครับว่าเนื้อเรื่องดีกว่าโดราเอมอน The Movie ตอนใหม่หลายตอน ทั้งที่เนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้ออกอวกาศไม่ได้ออกทะเล ทั้งที่เล่าแต่สิ่งใกล้ตัวเช่น ความสัมพันธ์ของเพื่อน คนรัก คุณพ่อคุณแม่และคุณย่า การเล่นกับการท่องกาลเวลา รอบนี้ผมถือว่ามีกลิ่นอายของอาจารย์ฟูจิโกะอยู่มาก ไหนจะตัวละครสมทบหลายตัวที่เอามาใส่ไว้ด้วย ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้โดราเอมอนก็จะร้องบางอ้อทันทีครับ ทั้งนี้คนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้โดราเอมอน ถ้าสังเกตรอบฉากจะมีการใส่ Easter egg เช่น ของวิเศษที่ไม่ได้ใช้ แต่เห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บว่าของวิเศษชิ้นนี้เนี่ยไว้ทำอะไร ไหนจะของเล่นโปสเตอร์ ไอเทมในบ้านโนบิตะที่ซ่อนจาก Easter egg ในตอนสั้นทางทีวีเต็มไปหมด ใครที่ดูมาตลอดก็จะยิ่งอินและดื่มด่ำไปกับโลกของโดราเอมอนด้วยครับ นอกจากเรื่องราวของครอบครัว บุพการีนั่นคือ มิตรภาพของเพื่อนๆโนบิตะ ที่ภาคที่แล้วไม่ได้นำเสนอ โดยเฉพาะเรื่องราวของเจแอนซูเนโอใน Stand By Me ภาคแรก สองคนนี้เป็นเพียงแค่เด็กเกเรที่กลั่นแกล้งโนบิตะ และเล่นกับความรู้สึกของโนบิตะอย่างร้ายกาจมาก แต่มาภาค 2 นี้เราจะได้เห็นด้านดีของไจแอนท์ซูเนโอที่พร้อมจะช่วยเหลือโนบิตะเสมอ ยามที่ยากลำบากไม่ว่าที่ผ่านมาจะทะเลาะกัน โกรธกันรังแกกันมากแค่ไหน สุดท้ายก็เป็นเพื่อนกัน จนกระทั่งงานแต่งงาน พวกเขาก็คงอยู่ด้วยกันเสมอครับ ทั้งนี้สิ่งที่ผมชอบมากใน Stand By Me ภาค 2 ก็คือ มีเนื้อเรื่องที่หาไม่ได้ ในงานเขียนต้นฉบับบางฉากที่แฟนๆ อยากเห็น ก็ได้นำมาใส่ใน movie นี้แล้ว มันจึงเป็นโดราเอมอนเนื้อเรื่องทำใหม่ที่อบอุ่นหัวใจ สอนให้เด็กๆ รักคุณพ่อคุณแม่ บุปการีที่รักเรา ยามที่มีชีวิตอยู่นั้น ก็ควรใช้เวลาอยู่ด้วยกันให้คุ้มค่ามากที่สุด เพราะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้กอดกัน พูดคุยกัน หัวเราะกันได้อีกนานแค่ไหนครับธีมหลักของเรื่องนี้จึงอยู่ที่การมั่นใจในศักยภาพตัวเอง ดังนั้นผมแนะนำเลยครับว่าเหมาะอย่างยิ่งที่จะพาลูกพาหลานพาแฟนไปดูนะฮะ เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี จะดูเป็นคู่หรือดูคนเดียวก็ได้นะฮะ เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่มีแต่ความอบอุ่นดูแล้วมีแต่ความสุขใจล้วนๆ เพลงประกอบที่ชื่อนิจิแปลว่าสายรุ้งก็กินใจมาก ถ้าดูจบแล้วอย่าเพิ่งลุกนะครับ ฟังเพลงและดูเนื้อร้องไปด้วยจะยิ่งอินมากขึ้น บอกเลยเลยครับว่าเพลงนี้เนี่ยแต่งมาเพื่อ Stand by Me Doraemon ภาค 2 โดยเฉพาะ ก็เตรียมทิชชู่ผ้าเช็ดหน้าไปซับน้ำตาในโรงภาพยนตร์กันได้เลยครับ ผมก็ให้10เต็ม10ไม่มีหักเลยนะฮะ ย้ำอีกครั้งนะครับ รอบพิเศษใช้วันที่ 1-5 เมษายน รอบจริงวันที่ 6 เมษายนทุกโรงภาพยนตร์นี้ครับสำหรับการรีวิวคร่าวๆก็จบลงตรงนี้ เพื่อนๆสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดในโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ